สวัสดีครับในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเก็บฆ้อนเก่าโบราณในตำนานกันนะฮะแล้วก็ยังได้เมล็ดสีทองอีกเม็ดหนึ่งด้วยนะครับ นี่ก็คือตำแหน่งนะฮะภายในรั้วของปราสาทเลนเดลนะครับ ตำแหน่งตรงนี้จะมีเจ้าบอสนะฮะพฤกษาพุพองนะฮะเฝ้าสมบัติอยู่นะครับ นี่ก็เป็น ทางเข้าทางแยกของภายในปราสาทนะครับ ถ้าจะมานี่แล้วก็มาตีเลยก็ขึ้นมาทาง แท่นยกแคคทัสนะครับ เส้นทางนี้นะฮะ แต่มาปุ๊บก็เจอตัวหน้าปราสาทไม่ต้องยุ่งนะฮะไอ้พญาครุฑอะไรพวกนั้นนะฮะโคตรโหดเราจะมาตีผู้พองกันเลยฮะ อาวุธนี้นะครับ ที่เราจะได้จากพฤกษาผู้พองนะฮะ คือผู้เฝ้าค้อนนะครับเก่าโบราณในตำนานนะฮะ ฆ้อนใหญ่ทำจากหินยักษ์ ใช้ในสงครามยักษ์นะฮะหนึ่งในอาวุธที่หนักที่สุดในดินแดนมัชฌิมานะฮะในยุคสมัยที่ยักษ์สูญสลายมนุษย์ลบลากันเองสิ่งนี้จึงถูกหลงลืมไปเงียบๆนะครับ เทียบกับเมื่อครั้งโบราณนะฮะมนุษย์อ่อนเปลี้ยลงมาก ทักษะการต่อสู้นะครับที่ได้จากค้อนนะก็คืออดทนนะฮะ ท่าของเขาก็คือเตรียมตัวเตรียมใจย่อตัวลงเท้ายันพื้นนะครับเพิ่มระดับความมั่นคง ระหว่างความอดทนและความเสียหายที่ได้รับนะฮะมันจะได้น้อยลงนะฮะ ส่วนค่าพลังที่ต้องการนั้นก็ต้องความแข็งแกร่งระดับ60นะฮะเรียกว่าเป็นสายแบบ ถึกเลยทีเดียวฮะ บวกสเต็งกันเข้าไป การฆ่าพฤกษาผู้พองนี้ผมจะใช้เวทหินจรัสนะฮะหินจรัสใหญ่นะครับ แล้วก็ซัมมอนออกมานะฮะตัวอะไรก็ได้นะฮะถึกๆ ตอนแรกๆก็ยังจับจังหวะไม่ถูกนะครับเพราะว่าการโจมตีของมันค่อนข้างกว้างนะฮะ แต่เจ้าตัวนี้จะไม่มี ทักษะพิเศษนะครับพวกเน่าเหม็น มีพิษอะไรพวกนี้นะฮะจะไม่ค่อยติดนะครับ พยายามใช้ตัวล่อให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ใช้ รถ วนรอบนะฮะ เท่าที่ผมได้ดูการโจมตีของเจ้าตัวนี้นะครับ สู้ไปสู้มาก็ระวังตกเหวด้วยนะฮะกว่าผมจะฆ่ามันได้นี่ก็ตกเหวหลายรอบเหมือนกัน โอ้มีไฟด้วยนะครับ สามารถถือได้ทั้งมือเดียวนะฮะแล้วก็2มือนะครับ แล้วก็ถ้าอัปเกรดบวกที่25นะครับ อัปเกรดแบบสุดยอดเลยจะสร้างความเสียหาย physical นะครับตั้งแต่330บวกไปจนถึง565เท่ากับ895นะฮะ ถึงแม้ strength จะอยู่ที่60นะครับ โคตรพ่อโคตรแม่ตีทีหนึ่งคือน็อกเลยว่างั้นเถอะตีทีหนึ่งแบบ โอ้ค้อนยักษ์นะครับ เดี๋ยวไว้ ผมไป อัพเวลนะฮะเพราะว่าตอนนี้มีแค่40นะครับ strength มี40ต้องไปบวกอีกตั้ง20หน่วยแล้วแต่ละหน่วยมันไป400,000ต้องไปฆ่ามังกรรู้สึกว่า หลายรอบมากเลยฮะ การต่อสู้กับเขาก็ไม่ยากนะพยายาม ใช้เจ้ารถนั้นให้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็วิ่งวนนะ มันดูระยะมันนะค่อนข้างไกลมากเลยฮะ เจ้าตัวนี้เหมือนมันหลุดระยะได้ด้วยนะครับ ขนาดผมวิ่งมาที่จุดนะฮะแล้วพอนะกลางเมืองหน้าเมืองแล้วมันยังมาอีก มาได้ยังไงเนี่ย แต่พอมาปุ๊บเริ่มบักเลยครับ โอ้ย เรียบร้อยฮะ ถ้าพี่จะเดินขนาดนี้ได้ฮะได้เมล็ดสีทองด้วยนะครับ ตรงตำแหน่งหน้าเมืองนี้ได้เม็ดสีทองค่อนข้างเยอะนะฮะมาถึงก็2เม็ด3เม็ด4เม็ดเลยนะครับไหนจะโบสถ์ด้วยนะฮะ คราวนี้เราก็จะไปเก็บนะฮะค้อน ที่รถนี่นะครับที่เขาเฝ้าอยู่นะฮะ โหลาบเป็นหน้ากองเลยฮะ พี่แกจะม้วนไปไหน <laughs> ค้อนในตำนานที่ตอนนี้ยังใส่ไม่ได้ เพราะเราเป็นเวท นี่นะครับ ค้อน พิฆาตยักษ์นะฮะ ไว้มีเยอะๆที่จะไปตีตัวใหญ่ๆนะครับ นี่ครับค้อนอยู่ในหมวดเดียวกับ ไอ้หอกสปาร์ตันของไอ้นั่นเลย ไงฮะดูโคตรโบราณเลยครับ แต่โคตรเท่เลยนะถ้าถือ ตอนนี้ถือไม่ได้ฮะขอบคุณทุกท่านนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะฮะสนุกสนุกได้เพื่อนได้ดูนะครับไว้ได้หาของเล่นกันในเกมนะฮะ เกมที่ซื้อมาแล้วเล่นอย่างคุ้มค่าเลยครับสวัสดีครับ